สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ อยู่กับพี่ต้นข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ข้าวนะคะ ก็มีของเด็ด item ดีๆนะคะ มาบอกกับเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ Secretlab ค่ะเพิ่งมาถึงสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพี่ข้าวก็จะมาประกอบให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าจะว้าวขนาดไหนนะคะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ Secretlab Titan Evo สองพันยี่สิบสอง Pink SoftWeave Plus นะคะทุกคนเอาละค่ะสีชมพูน่ารักน่ารัก เราไปดูกันเลยนะคะทุกคนค่ะว่าจะประกอบออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราจะมาแกะกล่องนี้นะคะ unbox กันเลย go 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 ว้าว Oh my god แจงมีวิธีด้วยนะคะนี่ค่ะวิธีประกอบนะคะ สุดยอดเลย นี่ก็ง่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะนี่นะคะ โอ้ยเขาทำมา exclusive มากๆเลยนะคะ นี่ใส่ซองมาด้วยนะคะ ก็จะข้างในก็จะเป็นนี่นะคะ วิธีการใช้งานต่างๆนะคะ หลายภาษาด้วยนี่ อุ้ยอุ้ยสีสวยจังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ สวยสีสวยมากเลยสี pink สี pink อุ้ย อืมนี่เลยนะคะทุกคนค่ะ มาโลโก้ชัดเจนมากนะคะ Secretlab จ้า สุดยอดไปเลย เข้ากับน้องเบิ้มแน่นอน อุ้ยทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่พี่ข้าวชอบสีนี้นะคะ คือเอาจริงๆนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีชมพูดำแล้วก็ขาวนะคะนี่ดูจากชุดชอบชมพูดำขาวมาก แล้วทีเนี้ยคือเด็ดมากๆเลยคือชอบหมอนเขามากเลยอะค่ะหมอนรองนะคะ สีน่ารักมากน่ารักมากแม่ โอ้ยน่ารักนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยชมพูดำ สุดยอดโอ้โห สุดยอดเลยค่ะทุกคนอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยดูค่ะขนาดกล่องก็คือทำมาอย่างดีเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนอุปกรณ์ถัดมาก็จะชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามีตัวช่วยวันนี้ประกอบนะคะพี่ข้าวเป็นคนตัวเล็กมากเลยขอตัวช่วยเลยแหละนะติ๊กนะคะนะน้าชายมาช่วยหน่อยนะคะ ช่วยยกหน่อยอื้อ นี่นะคะนี่คือส่วนประกอบทั้งหมดที่เราจะเอาเข้ามารวมเป็นหนึ่งตัวในวันนี้นะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะว่าจะออกมาแบบไหน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเป็นชิปล็อกอ่าเป็นชิปล็อก
นี่ไงล็อกแล้ว ผู้หญิงคนเดียวก็ทำได้นะคะได้แล้วได้แล้วได้ล้อแล้วนะคะ มีทั้งหมดห้าล้อนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ประกอบในส่วนสำคัญหลักๆเสร็จหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่หยิบย่อยนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะเป็นหมอนรองคอที่ พี่ข้าวเนี่ยโคตรปลื้มเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสายรัดนะจ๊ะเป็นระบบแม่เหล็กนะจ๊ะอาจจะ ร้อนมือเข้ามากเลยชมพูดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัววางแขนค่ะ ทุกคนแม่เหล็กเหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปเลย นี่เรียบร้อยนะคะ โอเคนี่ค่ะ ที่เด็ดของเขาคือตรงไหนรู้ไหมคะทุกคนที่วางมือสองฝั่งเนี่ยสามารถที่จะนี่ เลื่อนได้หลายระดับมากนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดใช่ไหมเราจะไปถนัดฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ได้สำคัญเลย ขึ้นลงได้ด้วยตามระดับแขนของเรานะคะ ยังไม่หมดค่ะ สามารถที่จะเคลื่อนออกด้านข้างได้ด้วยนี่นะนี่เลยนะคะอ่ะโอเคหรือเราอยากเอาเข้ามาใกล้ๆตัวเราก็ได้ หรือเราไม่ถนัดเราจะมาแบบนี้ก็ได้ เจ๋งมากค่ะทุกคน นอกจากนั้นนะคะ ปรับเอนนอนได้ แบบนี้ เป็นไง สบายสุดยอดไปเลย นะคะอือหือแล้วก็มีขึ้นลงนะคะ ก็นี่ ไม่ฝืดนะคะ คือถ้าเราจะเอาลงก็นั่งได้เลย ชึบอ่ะ นี่นะคะ เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นไซส์มินินะคะพี่ข้าวเป็นคนตัวเล็กนะคะ ก็มีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะ ก็รองรับน้ำหนักได้เยอะมาก เพราะวัสดุแข็งแรง นั่งสบายมากเลยนะคะ ทุกคนคะ ต่อไปนี้การนั่งเล่นเกม cast เกมของพี่ข้าวก็จะอยู่ได้ยาวๆแบบที่ไม่ปวดหลัง โอ้ ทีเด็ดนะคะ ทุกคนนี่เห็นปุ่มด้านข้างนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับนี่นะคะ ทุกคน ปรับการเว้าการนูนนะคะ ก็คือรับสรีระของเราแต่ละคน ถ้านั่งแล้วปวดหลังเนี่ยสามารถที่จะหมุนตัวนี้นะคะ แค่หมุนซ้ายหรือขวาเข้า อันนี้คือเข้า แล้วก็หมุนให้นูนออกมาได้นะคะ ตรงนี้คือเจ๋งมาก คือชอบตรงนี้มาก เพราะว่าเราจะนอนหรือเราจะนั่งนะคะ ถ้าเราปวดหลังนะคะ เราสามารถที่จะปรับนี่เลย ตรงนี้ได้เลยนะคะ คือเลิศมาก ให้นูนออกมารับกับด้านหลังของเราสรีระของเราก็จะพอดีมากๆเลยนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลองขึ้นไปนั่งบนโต๊ะคอมให้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะคะ เอาละค่ะทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ข้าวเนี่ยก็นำเก้าอี้นะคะสุดพรีเมียมตัวนี้นะคะ ขึ้นมาใช้งานจริงบนห้องทำงานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะเขามีชื่อเต็มว่า Secretlab Titan Evo สองพันยี่สิบสอง นะคะ in Plush Pink SoftWeave Plus นะคะ เป็นรุ่นที่เลิศมากเลยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคนค่ะ สีชมพูนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะเขาก็คุณภาพเขาเนี่ยระดับพรีเมียมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สุดยอดคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงสุดๆไปเลยนะคะสำหรับการแข่ง e-sport หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็นำเก้าอี้ของ Secretlab เนี่ยไปใช้งานนะคะ แข่งระดับโวเลยนะคะ ทุกคนสุดยอดเลยเป็นเก้าอี้ที่สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์หรือหลาย ๆ ท่านนะคะที่ทำงานนั่งหน้าคอมนานๆเนี่ยคู่ควรต่อการที่จะเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องจัดแล้ว